มากับเด็กๆมากับครอบครัวมากับเพื่อนมากับอะไรอย่างเงี้ยเออคือมาได้หมดเลยนะ เหมาะกับการมาถ่ายรูปมากเลยทุกคนดูดิหอชมอะไรนะ <laughs> จำไม่ได้ สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะ เราก็จะมาเดินป่ากันเนอะก็เป็นป่าที่อยู่ในกรุงเทพทุกคนเออในกรุงเทพก็มีป่าให้เดินนะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวเนอะแล้วก็มาเดินป่ากันที่นี่ก็คือป่ากลางกรุงของศูนย์การเรียนรู้ปตทนั่นเองที่นี่จะไม่เสียค่าเข้านะ สามารถ walk in เข้ามาได้เลย หรือถ้าเกิดสมมติว่าแบบใครแบบจะมาเป็นคณะทัวร์หรือศึกษาดูงานอะไรอย่างนี้เนอะแจ้งเขาเข้ามาก่อน ดีนะวันนี้มาเดินแบบอากาศยังไม่ค่อยร้อนเนอะนี่ตอนแบบนี้ก็แบบประมาณแบบใกล้เที่ยงอะไรอย่างเงี้ยคอนเซปต์ก็คือต้องแบบมาตอนช่วงใกล้เที่ยงทุกคน เนี่ยดูดิ มีน้องไก่กุ๊กกุ๊กอีกแล้วอะ ดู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 น้องไก่กุ๊กกุ๊ก เดินมาเรื่อยๆก็จะแบบมีเป็นทางเข้าเนอะ ไปเข้าไปเดินเล่นกันเขาก็จะมีข้อควรปฏิบัติคำแนะนำ ใครจะมาเดินเที่ยวก็ทำตามกฎระเบียบของเขาด้วยเนาะ อ่าตรงนี้ก็เป็นทางเข้าเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปเดินดูข้างในกัน นี่เลยแบบ ร่มรื่นมากเลยอ่ะพอเข้ามาปุ๊บทุกคนก็จะเจอแบบกำแพงแบบอิฐหินดิน เอออะไรสักอย่างเห็นปะ เราก็แบบเหมาะกับการมาถ่ายรูปมาก สวยมาก แบบดีอ่ะ เนี่ยดีอ่ะ
แล้วกำแพงหินทางเข้าตรงนี้นะเขาบอกว่ามาจากดินของจังหวัดต่างๆที่เอาแบบมาบดอัดกันแล้วก็ชั้นดินตรงเนี้ยก็มีความหนาถึงสิบห้าเซนเลยทุกคนแล้วระหว่างทางกำแพงดินเนี่ยเขาก็ยังมีแสดงเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆให้เราชมอีกด้วย
สวยทุกคน โหทุกคนดูดีแบบยิ่งเดินเข้ามาแบบยิ่งสวยอะเออแล้วแบบโชคดีมากเลยวันนี้ที่มาแบบแดดไม่ร้อน เนี่ยแบบมันเป็นเหมาะกับการที่แบบว่าจะมาแบบเช็คอินถ่ายรูปมากเลยคือแบบสายถ่ายรูปไม่ควรพลาด ชอบชอบปะเดี๋ยวพาไปเดินดูในจุดต่อไปกันดีกว่า
ที่นี่มีทั้งจุดบริการน้ำดื่มแล้วก็ห้องน้ำ แล้วเขาก็บอกห้องน้ำที่นี่ดีมาก เราก็ลองเข้าไปใช้แล้วมันดีจริงๆทุกคนสะอาดแล้วก็อุปกรณ์นะครบครันเลย แต่เราไม่ได้ถ่ายข้างในมาให้ดูนะ อยากให้มาลองใช้ด้วยตัวเอง
แล้วก็ตรงเนี้ยเขาก็จะมีแบบเป็นโซน mini theater เนอะซึ่งโซน mini theater ตรงเนี้ยเขาจะเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ เนี่ยเลยทุกคนแล้วก็แบบเดินไปนะก็จะมีแบบแผ่นให้ความรู้แบบนี้ด้วยแล้วก็แบบว่ามีต้นไม้เยอะมากชอบมากเลยทุกคนดูดิแบบ ธรรมชาติมากอะ ตอนแรกอะคิดว่าแบบจะแอบร้อนนะเนี่ยทุกคนดูแบบ บรรยากาศดีร่มรื่นธรรมชาติมากแบบ เออดีอะชอบมากเลย นี่ นี่ตรงนี้เป็นจุดน้ำดื่ม ทุกคนดูแบบธรรมชาติมากร่มรื่นมากเนี่ยอุ๊ยแล้วก็ อุ๊ยตกแล้วก็มีเนี่ยแต่ละบางต้นไม้แต่ละต้นเนาะเขาก็จะแบบมีป้ายบอกด้วยนะว่าชื่ออะไร พันธุ์อะไรแบบไหน เออข้างบนก็มีขึ้นไปดูข้างบนตรงนี้ก่อน อึ๊บ ขึ้นไปดูหน่อยสิโหชอบมากเลยอะ ดูดิเดินแบบ โอ้ยแบบแอบเสียงกล้องแล้วเนี่ยเออดีอะ ขึ้นไปดูข้างบนกัน อืม อ๋อข้างบนก็จะแบบว่าขึ้นมาดูวิวข้างบนได้ นู่นแล้วก็มีตรงนู้นหอชมที่แบบว่าได้สามร้อยหกสิบองศาเลยเขาบอกเออ เดี๋ยวดูก่อนนะว่าจะขึ้นไปไหวไหม เหมือนจะสูง ไม่ใช่อะไรหรอกกลัวเดินเหนื่อย อ๋อก็จะมีแบบเป็นต้นไม้ทุกคนด้านบน มีแค่นี้ ปะเราลงไปข้างล่างต่อ อันนี้ก็จะเป็นแผนผังป่าในกรุงนะเขาก็จะมีบอกนะว่าแบบว่าโซนนี้คืออะไรโซนนี้คืออะไรเนี่ยเขาก็จะมีบอกเลยว่าตรงนี้เนิน A เป็น พืชป่าดินลุ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตรงนี้เป็น waterfall เป็นพวกน้ำตกมีเขาหินปูนมีเนิน มีตั้งแต่เนิน A จนถึงเนิน M เลยทางเดินชมเรือนยอดก็ตัวสกายวอล์กมีระยะทางสองร้อยเมตรก็มีอันนึงที่ชี้ให้ดูเมื่อกี้ก็คือหอชมป่านี่เลยสูงยี่สิบสามเมตรไปดูกัน ธรรมชาติมาก เออไม่คิดว่าแบบว่าจะแบบธรรมชาติแบบนี้นะคือคิดแค่ว่า มาป่าในกรุงเนี่ยมันจะต้องแบบร้อนแน่ๆ แต่พอเข้ามาเดินข้างในคือแบบว่ามันไม่ร้อนเลยเออ แบบ อาจจะเป็นด้วยที่วันนี้แบบแดดไม่แรงก็ได้มั้งอืม ดูสิ เออ แบบมาเดินบรรยากาศชิลๆมาเดินแบบพักผ่อน ผ่อนคลายเออดีนะเราว่า
โครงการป่าในกรุงก่อตั้งโดยสถาบันปลูกป่าปตทหรือ พี ที ที Green the City เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกป่าเชิงนิเวศแบบยั่งยืน แล้วในโครงการนี้เขาก็ยังมีพื้นที่ป่าถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พื้นที่น้ำ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พื้นที่ใช้งานอีก สิบเปอร์เซ็นต์ และพื้นที่โครงการเนี่ยมีทั้งหมด สิบสอง ไร่ ใครที่ชอบธรรมชาติหรืออยากได้อากาศสดชื่นต้นไม้เขียวๆมาที่นี่ได้เลย
เนี่ย แล้วก็ยังมีแบบทางเดินไปเรื่อยๆนะทุกคนนู่นเดินไปถึงบนนู่น เดินไล่ไปนู่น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 เลยปะ เดินกัน ไปชมความงาม เรามาชมป่าในกรุงกันทุกคน ธรรมชาติ เออ แบบได้ธรรมชาติจริงๆชอบจังเลยอ่ะ อันนี้เราก็ขึ้นมาแบบตรงด้านบนอีกนิดนึงแล้วเนาะ ก็จะแดดร้อนแล้วแหละอันนี้ อันนี้คือได้เจอแดดของจริงแล้ว เมื่อกี้อยู่ด้านล่างก็เลยแบบแดดร่มๆหน่อย
โครงการป่าในกรุงก็จะมีจุดชมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสกายวอล์กที่เป็นสะพานไม้ไว้ศึกษาธรรมชาติด้วยระยะทางถึง สองร้อย เมตร หรือจะเป็นหอชมป่าที่เป็นจุดชมวิวมุมสูงที่มีความสูงถึง ยี่สิบสาม เมตร ซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของที่นี่ เพราะถ้าเราได้ขึ้นไปถึงข้างบนแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นบรรยากาศของกรุงเทพแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย แล้วก็ยังมีห้องนิทรรศการที่ให้เราเข้าไปเรียนรู้ แล้วก็ทางเดินที่เป็นกำแพงดินบดอัดที่เดินผ่านมาในตอนแรกอีกด้วย
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงบนยอดของหอชมแล้วเนาะ หอชมอะไรนะ <laughs> จำไม่ได้ เหนื่อยไงทุกคน สมองลืมเลยตอนเนี้ย เออ หอชมอะไรนะ ก็คือหอชมอันนี้แหละ ก็นี่เลยเราขึ้นมาถึงข้างบนแล้ว ก็จะเห็นวิวแบบรอบเมืองแบบนี้เลย บันไดเขาขึ้นไม่ยากนะ แค่เหนื่อย <laughs> เนี่ยก็จะเป็นแบบให้ดูรอบเมืองแบบนี้ เห็นหมดเลยทุกคน แต่เมื่อกี้ตอนที่ขึ้นมาไม่ได้ถ่ายดูนะ เพราะว่าถ้าถ่ายไปแล้วพูดไป มันก็เหนื่อย แต่บันไดเขาเดินไม่ยาก นี่ด้านล่างเป็นแบบนี้ ป่ะ เดินลงกัน อันนี้เราก็ลงจากด้านบนแล้วทุกคน นี่เลย เอาจริงเหนื่อย แต่ก็สวยนะ ก็คือแบบได้ประสบการณ์ได้บรรยากาศเนาะ กับการที่แบบได้มาเดินในป่าในกรุงอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ไม่คิดนะว่าในกรุงก็จะแบบมีป่าแบบนี้ด้วย และที่สำคัญเข้าฟรีบรรยากาศดีธรรมชาติร่มรื่นมาก ไป เดินเล่นกันต่อทุกคน ก็พอเดินออกมาเรื่อยๆเนอะ เขาก็จะแบบมีทางเดินให้เดินแหละทุกคน เดินง่าย เดินไปเรื่อยๆเหมือนเดินเป็นวงกลมอ่ะ ก็เนี่ยทางเดินที่แบบกำลังจะออกเนี่ย ก็จะเป็นแบบทางเดินหินแผ่นๆแบบเนี้ย แล้วก็จะมาเจอกับตรงโซนน้ำตกที่เหมือนถ่ายให้ดูตอนแรกอ่ะเนี่ย แล้วก็ตรงนี้เนาะ ก็ที่บอกว่ามันก็จะเป็นแบบห้องนิทรรศการตรงนั้น แล้วก็ด้านบนที่เราขึ้นไปตอนก่อนที่จะไปเดินบนสกายวอล์กเนาะ ก็จะประมาณนี้เลยทุกคน เออ คือแบบดีนะ ร่มรื่นแบบมาเดินชิลๆ มาเดินแบบเล่นๆ คือต้องการแบบพักผ่อนหาความสงบอะไรอย่างเงี้ย เออ มาเดินที่นี่ได้เลย เป็นอีกสถานที่ที่แนะนำนะทุกคนแบบอืมดีนะเราว่าดีเลยแหละ เออบรรยากาศดีถึงแม้แบบจะขึ้นแบบไปตรงบนหอชมอะไรสักอย่างหนึ่งเมื่อกี้ใช่ปะมันร้อนเนอะแต่แบบพอเดินลงมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันก็จะแบบล่มล่มล่มมาเรื่อยๆก็จะมีแดดบ้างร้อนบ้างนิดหน่อยทุกคนเออแต่ว่า แนะนำเลยสถานที่นี้มากับเด็กๆมากับครอบครัวมากับเพื่อนมากับอะไรอย่างเงี้ยเออคือมาได้หมดเลยนะเราว่าแบบเป็นอีกจุดหนึ่งที่แบบแนะนำแล้วก็เป็นพิกัดที่ถ่ายรูปสวยด้วยทุกคนแบบเออสายถ่ายรูปก็ห้ามพลาดเลยจุดนี้ลองมาทุกคนลองมา แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นห้องชมนิทรรศการทุกคนนี่ห้องนี้ เข้าไปได้เลยทุกคนในนี้นะก็จะเป็นห้องนิทรรศการนะทุกคนก็แบบว่าเข้ามาเดินดูได้แบบเออไปเดินข้างนอกร้อนๆแล้วใช่ปะก็มาเดินดูนิทรรศการในนี้ได้ทุกคน
ในโซนนิทรรศการตรงนี้นะเขาก็จะแสดงถึงความเป็นมาของป่าในกรุง หรือว่าการฟื้นฟูป่าไม้รวมถึงในเรื่องของความร้อน ดินน้ำอากาศอะไรพวกนี้ ก็ยังมีเรื่องของการกัดเซาะชายฝั่งเขตพื้นที่ต่างๆในกรุงเทพรวมถึงการจำลองต้นไม้จำลองป่าแล้วก็มีเก้าอี้ให้นั่งพักในห้องนิทรรศการนี้ด้วย
ก็เมื่อกี้เนาะเราได้เข้าไปเดินเล่นในป่าในกรุงมาเรียบร้อยแล้วทุกคนคือแบบว่าดีมากๆเออแล้วแบบว่าธรรมชาติแบบว่าดีมากเนาะก็มีร้อนบ้างร่มบ้างตามแสงแดดตามเวลาของมันเนาะอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ดีเลยทุกคนแล้วก็แบบเออมาแล้วก็ประทับใจก็ถ้าใครมีเวลาว่างเนาะหรือแบบอยากจะหาที่พักผ่อนแบบมาเดินชิลมาเดินเล่นกับเพื่อนหรือมามาหาจุดถ่ายรูปมาที่นี่ได้เลยที่นี่คือถ่ายรูปสวยเลยจริงๆก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปก่อนแล้วอ้อลืมบอกว่าที่นี่นะไม่เสียค่าเข้าแล้วก็ถ้าเกิดใครมาเนอะก็สามารถจอดรถที่ริมถนนได้เลยสำหรับวันนี้ไปแล้วทุกคนแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปต่อไปจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะทุกคนบ๊ายบาย
ถ้าใครดูผ่าน Facebook ก็อย่าลืมไปกดติดตามที่หน้าเพจ Facebook ของเราด้วย หรือว่าจะดูความเคลื่อนไหวผ่าน ไอ จี หรือจะไปดูคลิปสั้นที่ช่อง TikTok ก็ได้